ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสวนบนควนนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงการให้ปุ๋ยทุเรียนนะครับ ว่าหลักการให้ปุ๋ยควรให้ช่วงไหนถึงจะดีที่สุดนะครับ เวลาในการให้ปุ๋ยวิธีการต่างๆนะครับ ซึ่งมันเป็นเทคนิคนะครับ มันไม่ใช่ เรื่องถูกผิดเหมือนที่สวนบนควนบอกไปนะครับ วิธีการสุดแล้วแต่การดูแลนะครับ บางพื้นที่นะครับดูแลเหมือนกันก็ยังได้ผลออกมาไม่เหมือนกัน หรือแม้แต่สวนสวนเดียวกันนะครับ ดูแลเหมือนกันยังได้ผลออกมาไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นมันเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ ทีนี้ผมจะมาพูดถึงการให้ปุ๋ยทุเรียนนะครับ การให้ปุ๋ยควรให้ช่วงไหนดีที่สุดนะครับ ก็คือนี่นะครับ ให้ปุ๋ยช่วงที่ ยอดอ่อนนะครับ ที่เพิ่งออกมาใหม่เป็นแบบนี้นะครับ ก็คือ อันนี้นะผมจะเรียกว่าหางปลาทูนะครับกำลังจะเป็นระยะใบดาบแล้วนะครับ จะดีที่สุดนะครับ เพราะว่าหางปลาทูนะครับ จะใช้เวลาประมาณเจ็ดวันนะครับ ซึ่ง เจ็ดวันเนี่ยจะเข้าสู่ระยะใบกลางนะครับ สามถึงสี่ วันจากหางปลาทูจะกลายเป็นใบดาบนะครับ แล้วก็ พอครบเจ็ดวันเนี่ยก็คือจะเข้าสู่ระยะใบกลางระยะใบกลางคือระยะที่ทุเรียนนะครับ จะใช้พลังงานเยอะที่สุดนะครับ จะกินอาหารกินปุ๋ยเยอะที่สุดนะครับ ทีนี้ถ้าเราใส่ปุ๋ยช่วงหางปลาทูนะครับต้นก็จะดูดขึ้นไปแล้วก็เอาไปใช้ได้ตอนที่ระยะใบกลางพอดีนะครับ จะทำให้ใบของเรานะครับ โตสวยนะครับซึ่งสวนบนควนก็ใช้วิธีนี้นะ เมื่อก่อนนะครับ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ ว่าถึงต้องแต่งกิ่งพร้อมกันทั้งสวนทำไมถึงต้องรอให้แขนงเป็นเพลาดถึงค่อยแต่งกิ่ง แล้วก็ต้องค่อยแต่งกิ่งทีเดียวพร้อมกันหมดทั้งสวนนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับ พอเราเริ่ม ทำแปลงเล็กใหม่นะครับ ซึ่ง ซึ่งพอเราได้ดูแลแบบนี้นะ เราจะเข้าใจว่าการที่เมื่ออยู่ในระยะหางปลาทูไปจนถึง ใบตันเนี่ยในหนึ่งชุดใบเนี่ยเราจำเป็นต้องดูแลนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราแต่งกิ่งพร้อมกันทั้งหมดนะครับ แล้ว อพอระยะหางปลาทูนะครับ ก็จะมา จะมาแบบนี้นะครับ เหมือนกันพร้อมกันทั้งสวนนะครับ เราก็ใส่ปุ๋ยไปในช่วงนี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยพอเวลาระยะใบกลางนะครับ ถ้าสมมุติว่ามีหนอนหรือแมลงเข้ามาเนี่ยเราก็จะทำการ ฉีดยาป้องกันหรือว่าฉีดยาเพื่อระงับการลุกลามของหนอนแมลงเนี่ย ได้พร้อมกันนะครับ เพราะว่าต้นของเรานะครับจะยอดอ่อนพร้อมกันทั้งสวนนะครับทำให้เราเนี่ยสามารถบริหารจัดการต้นทุเรียนของเราได้ง่ายนะครับ นี่นะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะครับที่ผมจะมาบอกทุกคนนะครับว่าการใส่ปุ๋ยทุเรียนนะครับ ควรใส่ตอนที่เป็น หางปลาทูแบบนี้นะครับ พร้อมๆกันทั้งสวนนะครับ แล้วก็ใส่พร้อมกันเลยนะครับ โอเคนะครับ ผมหวังว่าคลิปนี้นะครับ คงมีประโยชน์นะครับ
แล้วถ้าสมมุติว่ามันไม่มันไม่เท่ากันนะ
มันไม่เท่ากันก็คือเลือกเฉพาะ ให้ เป็นหางปลาทูเยอะที่สุด แต่ถ้าสมมุติว่านะเราได้แต่งกิ่งพร้อมกันทั้งหมดนะระยะหางปลาทูจะมาไม่ห่างกันมาก ก็คือจะอยู่ในช่วงเดียวกันถ้าสมมุติว่ามันยังเป็นยอดตูมอยู่ยังไม่ทันเป็นหางปลาทูแต่ยังเป็นยอดตูมอยู่อย่างนี้นะครับแต่ว่า ต้นอื่นเป็นหางปลาทูไปแล้วหรือว่าเป็นใบดาบไปแล้วอย่างนี้นะครับก็ถือว่ายังอยู่ในช่วงเดียวกันทั้งหมดนะครับ นี่นะครับเหตุผลที่ว่าทำไมถึงอยากให้แต่งกิ่งพร้อมกันทั้งสวนนะครับผมก็เข้าใจแล้วว่าบางคนมันไม่ได้มีเวลาแบบว่าแต่งทีเดียวพร้อมกันทั้งสวนนะครับแต่มันจะมีเหตุผลอยู่ว่าทำไมถึงให้แต่งพร้อมกันทั้งสวนนะบางคนบอกว่า มีเวลาแต่งได้วันละต้นสองต้นก็ไล่แต่งไปนะครับคุณก็สังเกตดูในสวนนะครับว่ายอดคุณมาต้นหนึ่งแก่ต้นหนึ่งหางปลาทูต้นหนึ่งยอดอ่อนต้นหนึ่งใบกลางสลับกันมั่วหมดเพราะว่าคุณก็เดินแต่งแบบนั้นนะครับแต่ว่าสวนบนควนนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับหันไปดูได้เลยนะครับ จะเป็น ระยะหางปลาทูแล้วก็จะเป็นระยะใบกลางอยู่ช่วงนี้เกือบหมดเลยนะครับนี่ต้นนี้ก็อยู่ในระยะใบกลางนะครับ นี่นะครับนี่ก็อันนี้ก็หางปลาทูนู้นก็หางปลาทูนะครับเนี่ยจะเป็นแบบนี้เกือบทั้งสวนเลยนะครับซึ่งไม่ไม่ค่อยมีต้นที่ว่ามัน ผิดแปลกไปจากนี้นะครับไม่มี ใบแก่อยู่ในขณะที่ ต้นอื่นกำลังใบอ่อนนะครับเพราะว่าถ้าเป็นแบบนั้นนะครับสมมุติว่าเกิดเพลี้ยลงนะครับคุณฉีดยาเพลี้ยไปแล้ว ในรอบหนึ่งนะครับแต่ว่า พอต้นที่ใบแก่ออกยอดใหม่แล้วก็เป็นใบอ่อนต้นอื่นใบแก่หมดแล้วคุณก็ต้องฉีดยาเพลี้ยอีกรอบหนึ่งเพื่อ จัดการเพลี้ยที่เกิดขึ้นกับต้นที่ว่าเพิ่งเป็นยอดอ่อนขึ้นมาใหม่นะครับมันทำให้การบริหารจัดการยากเปลืองงบประมาณนะครับนี่นะครับเป็นวิธีที่ดีที่สุดที่ผมใช้นะครับมันไม่ได้มีถูกผิดนะครับโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็หวังว่าทุกคนคงพอจะเข้าใจนะครับนี่นะครับอันนี้ก็อยู่ในระยะใบกลางแล้วนะครับ กิ่งล่างนะครับกิ่งบนยังเป็นหางปลาทูอยู่นะครับนี่นะ นี่คือระยะที่ควรใส่ปุ๋ยนะครับคลิปนี้ก็คงต้องขอจบเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ
อันนี้อันนี้คือระยะใบดาบแล้วนะนี่